สถานีรถไฟนาคอหลวงตอนนี้มีบอนผักเส้าสำหรับผู้โดยสารที่มาารอถ่าซื้อปี้สะดวกสบายเดอ้อพี่น้องตอนนี้มาหอดสถานีมาหอดสถานีรถไฟแล้วสถานีรถไฟนาคอหลวงวันจันทร์ ทุกคนตอนนี้ามารอท่าซื้อปีรถไฟอ่บาบริษัไปเองเนาะก็จะฝากมาซื้อนะได้ได้มาเที่ยวซุ้มนะสถานีรถไฟก็จะฝากมาซื้อปีก็จะไปหลวงพระบางเนาะแต่ว่ามาตอนนี้11บเอ็โมงฝ่ามาฮ้อ,องชั้นล่างฝ่าเก็จะปิดแล้วปิดอ่าห้องขายปีนะรอท่าอีกอีกหนึ่งโมงครึ่งส3บสามโมงสาสิก็จะเปิดขายอีก แต่ว่าแต่ว่าเขาจะได้ปี้ที่จะเดินทางไปมืออืนนะ่นเนาะเอาซื้อมือนี้เดินทางไปมืออืน่นสําหรับมันไผ่ที่ว่าอยากซื้อปี้มือนี้แล้วออกเดินทางเลยต้องมาแต่เ,รเศร้ามาเศร้าถึงทันจึงได้ออกเดินทางพร้อมเลยศาสจ้าจาที่ไปใส่ไปวรวมผ้าบางวะ ไปลงพระบางปะเออเจ้าไปเที่ยวจักโมงนี่เที่ยวสามโมงเออได้ท่าดดนั้นนี่เนาะเจ้าเจ้าซื้อปี้แต่มือวานนี่ปะซื้อตอนเศร้าคันมาแต่แถวเศร้านี่ทันเนาะทันทันซื้อปี้เลยได้ออกมือนี่เลยนะอ๋อคันมาแต่เศร้าอืมอ่าพอพอตู้มาแต่หกโมงว่ะ บมทนันป,ปี้เมินเลยเนาะเมินแล้วนี่จะซื้อไว้ซื้อไว้ไปมืออืน่นเออซื้อรถไปเมืเ่อื่นโอ้เดินเดิๆเดี๋ยวเที่ยวสามโมงซีมีรถไฟออกไปอีกไปลงพระบางเนาะแล้วเจ้า <c oughs> ยู่ตอนน่อหน้าสถานนี้น,นี่ยังมีอันตู้เอทีเอ็มเด้อพี่น้อง ของธนาคารพงศวรร์ในธนาคารการค้าหรือว่ามันผายลืมกดเงินมาแต่นอกกะมากดเงินอยู่ตู้ ATM อยู่ต่นหน้าสถานีได้นี่อยู่นี่มีบริการคือว่าโดนแล้วบริมาสี่ห้าเดือนละมาสุดก่อนฉันยังบุ่มีเนาะตู้ ATM เดี๋ยวนี้มีแล้วสะดวกสบายอยู่ทางเบื้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำเลยมีห้องน้ำอยู่ทางด้านนอก อ้เมื่อก่อนที่ว่ามันผ่ากับตำนี้หลายเนาะที่ว่าบมมีห้องน้ำบริการอยู่ทางนอกต้องเข้าไปซื้อปี้แล้วจึงมีจึงไปเข้าห้องน้ำได้นะแต่ว่าตอนนี้มีละคือว,ว่าเพิ่นก็ปรับปรุงอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารให้ประชาชนอะไรเนาะที่มาใช้บริการอันกับบมุมแมนว่าเสียได้ปุ๊บปั๊บบาดเดียวเนาะมันก็นคอยเปลี่ยนคอยไป ห้องน้ำบริการเนี่ยอ่าอยู่ทั้งนี้เดอ้อพี่น้องเข้ามาทางเบื้องขวามือเนี่ยก็จะมีบอนฝากรถจักรเนาะมีขอบฝากรถจักรอยู่เบื้องนี้อยู่เบื้องทางอฐที่เข้ามาฮอดสถานีเลย หออ,อยู่ทางด้านนี้มีห้านขายกาแฟทำเด้ทีเดียวขายหมกักแวหมักกาแฟกับแวซีมกาแฟยูห้่นอยู่ทางทางหน้าเลยเอาตอนนี้สิพาทุทกคนเลาะสมเข้าไปเบื้องทางในสถานีนะเนาะเขาสามารถเข้าเบื้องนี้เบื้องเขต หานค้านี่นนะทางในก็นจะมีห้องน้าบริการน้ำอีกยี่ทางในเข้าประตูนี่แหละเข้ามาเบืองทางในเด้อพี่น,อน,น้องเด้อมีข้นใดเรอนเขาจะบริเเปิดเนาะ เบื้องนี้สําหรับผู้โดยสารที่ว่าขาเจ้าซื้อปีแล้วเราขเขาไป็นัางทาอยู่ทางในได้คือฮาวมปบัทันซื้อปีนี่ก็ต้องเลยอยู่ทางนอกทางนอกประตูเข้าห้ามเข้าอ๋อพอเวลาเพิ่นเปิดบริการเพิ่นจึงให้เข้าเะขอจับเบิง่งก่อนนะี้ัหมุนได้นีอ่ะ ประตูทางเข้าเบอนี้หมุนได้หมุนเป็นแบบนี้ขเข้าบาได้มันจะหมุนออกมาทางนี้จะเป็นสำหรับผู้โดยสารที่ออกมาสำหรับผู้โดยสารที่ออกมาเนาะขึ้นไปนเบิรห้านอาหารอยู่เทงิงอยู่สั้นสองอ่าขึ้นมาตามขันใด อ้าวขึ้นมาฮอดเทิงแล้วออทุกคนเดี๋ยวเฮาเยี่ยมชมซองลงไปทางลุมเมองเนาะสถานีรถไฟนครหลวงวงจนทรกว้างใหญ่ป้าท สามารถห้องหับผู้โดยสารได้เป็นพันหรือว่าหลายกว่านั่นบนแหละเพื่นพ่ท่านได้เปิดในผู้โดยสารเข้ามาพอมันจะมีเที่ยวออกไปอีกประมาณ3ามโมงช่วงนี้กับสิ็ดโมงครึงก็ว่างยิ่ที่สถานีว่างเป่าห้องน้ำอยู่สั้นเทิงทางนีเดอร์ทุกคน กายห้านอาหารไปอยู่ทั้งหลังเนเข้าไปมีห้องน้ำอ่าห้องน้ำเข่าทั้งนี้เลยถือว่างามหูหลาใส้ได้เนะห้องน้ำ ทางด้านหน้าสถานีรถไฟความว้สูงลาวกีินอยูทีนักขอหลวงเวิจันทร์ทกทางเบื้องผู้โดยสารเข้านี่็จะมีเต้นมีเต้นสำหรับบังแดดบังฝนมีเต้นในน้อยๆอยู่จุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ทางเบื้องนั้นเนาะ ทางเขา้ามักตุ้มมุนมุนหินอ่อนเนาะเดียนยาวเป็นแถวงามเบิงเบองอย่างนึงง,งามเนาะเบิงจังซี่นี่ทางเบื้องนี้ออกมาจากสถานีรถไฟอะไกผู้โดยสารที่ออกมาจากสถานีรถไฟมาทางเบื้องนี้มันจะมีรถขนสง่งเนาะ รถไม่คอยบริการมีตุกๆจัมโบ้มีรถแท็กซี่ทางเบื้องนี้นะมีรถตู้ด่วนอนะแล้วก็ปกติจะมีรถเมย์อีกรถเมย์ไปลงตลาดเศร้าแต่ว่าโบเห็นเนาะมื้อนี้คือสิออกไปแล้วแล้วก็ประมาณ3ามโมงก็จะอาจจะเข้ามาอีกมาครับผูดด้โดยสาร ถือว่ากว้างใหญ่เลยเนาะสถานีแห่งนี้สถานีนครหลวงเยกจันสถานีรถไฟควอมวสูง EMU ลาวจีนกว้างใหญ่สะดวกสบายเนาะไอหน่งามเนาะเป็นเอกลักษณ์แบบเ,เป็นดอกจำป่านะทุกคนเ,เป็นดอกจำป่าสองสี่ห้าดอก เถิงเสาไฟนี่เอกลักษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติลาวดอกจําปาก็ถือว่ารถไฟลาวจีนตั้งแต่เปิดบริการมาจนฮอดปัจจุบันก็นได้ปีปลายเลยเนาะได้ปีอีก3เดือนประมาณนั่นแหละสำหรับการมาเที่ยวชมสถานี น้าเขารู้วิ่งจานสถานีรถไฟกับสีประมาณนี้เนาะทุกทุกคนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าว่ามีอย่างาเคลื่อนไหวหรือมีอย่างคืบหน้าเาก็จะมาอัปเดตให้ฟังให้ให้ได้เขาจะมาอัปเดตให้ได้เบิงได้ซมน้ำกันในคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องก้อย v ีล็หรือว่าก้อยซีนเอ็ก้อยชาแนลป็นอันเดียวกันเนาะ แล้วพบกันใหม่หทุกคนโชคดีมีไซทุกๆท่ทานสบายดีพบกันในคลิปต่อไปเด้อ